มาแล้วครับผมนี่ปิ้งปลาครับผม แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตย่างปลากันครับ ปลานี่เฮาสิบ่ย่างให้มันสุกคักนะครับผมเฮาสิคงความจุยซี่ครับของเนื้อปลานะครับ ก็คืออยากให้มันยังแบบ หวานๆฉ่ำๆอยู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเฮาสิคั่นเคี่ยวมาหน่อยครับผมเพื่อที่จะเป็นวุ้นนะครับ
นี่คือขยำเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นขยำขยำเอาเนี่ยฮะมันจะเริ่มเป็นวุ้นแล้วครับ
โอ้เห็นละเห็นละเป็นเหมือนเมือกเมือกหน่อยเนาะ
แมนครับ
โอ้โห
ลืมอะไรอีกอะ
ลืมอะไรอีกอะ
ขอโทษนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวไม่พร้อมครับผม
<laughs> กลัวไม่พร้อม คั้นเอาเฉพาะน้ำเนาะ
เมนูนี้เราจะไม่ใช้น้ำเปล่าเลยครับ
อืม
ใช่ครับ เราจะเป็นน้ำมะพร้าวล้วนๆเลย
อ่าแล้วก็สิใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือไข่ปลาไข่ปลากระแยง
ไข่ปลาขยงอ๋อตัวที่เราจับได้มีไข่ปลาพอดี
โอ้โห
ครับผม เสร็จปุ๊บ อ่าเกลือนี่เขาบ่ได้ใส่ให้มันเข้มนะครับผมกลิ่นมันส่งขึ้นไปอีกนะครับผมเนี่ยเขาจะใส่เข้าไปหน่อยนึงครับ โอเค เติมเกลือครับให้มันมีกลิ่นขึ้นมาครับชูกลิ่น แล้วก็เข้ากับค้างไฟเลยครับ
โอ้แล้วย่างอีกทีเนาะ
โอ้โห
อันนี้เขาเป็นแบบ
ไฮโซ อ่ะ
มกมะพร้าวครับหมกในลูกมะพร้าวเลยฮะ
เออ
เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนครับผม ตำตำเนื้อมันให้มันกลางมันแตกครับ
โอ้ถ้ามีก้างก็คือก้างแตกเลย
นี่
อืม
อันนี้ให้เป็นครีมซอสครับ
อ๋อส่วนนี้คือซอส
ครับผมเป็นซอสไข่ปลาครับ แต่งแต่งส่งครับแต่งส่ง
นี่ฮะ อันนี้ก็คือไข่ปลาอีไทยนะครับที่เราได้มานะครับ
ใส่ไปให้มันมีความครีมมี่นิดนึงครับอะไรเงี้ยครับ
ว้าวโอ้ยจริงๆ อืม ไอ้ยา
โอ้สร้างสรรค์มากอ่ะ
เฮ้ยสร้างสรรค์จริงๆนี่
อื
เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยฮะโดยเมนูที่ชื่อว่าแก้มน้องนางครับผม
ม
โอ้โห
เฮ้ยคุณเก่งมากหรั่ง
อร่อยจริง
กูดเฮ้ยนี่คุณเก่งมาก อีสานห้าดาวครับอาหารอีสานห้าดาวครับ
ครับ